สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วเช้าๆอากาศสดชื่นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมิถุนายนสองห้าหกหกมื้อนี้แต่งตัวแบบฟรีสไตล์นะครับบรรยากาศดีใส่กางเกงขาสั้นเป็นคลิปแรก อี พี แรกที่ใส่กางเกงขาสั้นออกมาอ่าเว้าเฮ็ดรายการด้านหลังของผมก็คือตลาดโนนดินแดงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศลุงอ้วนเฮ็ดหยังโอ้ยกล้อยกล้อ <laughs> สามล้อยกล้อนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในตลาดอ่าขี่โดรนเข้าไปเลยบินโดรนเข้าไปเลยทุกคนนี่เบิ่งนะครับจะเป็นจังไดแน่เขาเจ้าจะตื่นโดรนกันบ่กะตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ขอบคุณผู้สนับสนุนเพจอย่างร้านวิทูลโทรทัศน์นะวุฒิไข่สดนี่โอ้ยเว้าถึงวุฒิไข่สดนี่เดี๋ยวหันแม็กร้านวุฒิไข่สดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวร้านวุฒิไข่สดโอ้ยบ่ทันเปิดนี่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 ผู้สนับสนุนเพจบ่ทันเปิดร้านทุกคนวุฒิไข่สดฟาร์มไข่สดบุรีรัมย์เนี่ยเราตรงข้ามอ่ะตรงข้ามตรงข้ามคือเสริมสมบัติสังฆภัณฑ์นี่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 ร้านนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ละที่ผมบอกถึงเสริมสมบัติสังฆภัณฑ์นี่แหละเออแล้วก็คนละยำละหารทรายนะทุกคนเสริมสำราญเฟอร์นิเจอร์แล้วก็โจ้พารวยอันนะตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์มื้อนี้รีวิวให้เบิ่งตลาดนะไปเป็นจังใดแน่บินไปก็อย่าไปตำไอ้สายไฟข้างหน้าซะล่ะบรรยากาศตลาดโนนดินแดงทุกคนให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งไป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 เช้าๆนี่มีหยังขายแน่ในตลาดเออนี่ครับก็เป็นตลาดสดโนนดินแดงนี่ครับน้อยๆนะครับเพราะอำเภอโนนดินแดงเป็นอำเภอน้อยๆมีแค่สามตำบลนี่นี่ก็อิหยังนี่ตักปลาบ่นี่ตักปลาตักปลาขายปลาหยังน่ะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆดูเออโบกมือย่อยๆปลาซีพีบ่เออปลานิลปลานิลเออระวังไอ้ด้ามตักปลาถึกหลวงพ่อย่างบิณฑบาตอยู่ข้างหลังเด้อเอาสาธุหลวงพ่อย่างย่างผ่านอ่าพี่บาสพี่บาสทำอะไรเออนี่กับผู้ใหญ่เนี่ยนี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดวงอ๋อนักฟุตบอลโนนดินแดงได้นี่นี่ละบรรยากาศ <laughs> เอาไปข้างในอีกจักหน่อยเบิ่งนี่ขายผักขายหยังทั่วไปทุกคนอ๋อนี่ขายหยังนี่ ขายหมูปิ้งบ่เอาหันกลับมา นี่ก็บรรยากาศตลาดนี่แหละทุกคนพ่อค้าขายปลาพุ่นน่ะอ๋อนี่ปลานิลบ่นี่ปลานิลไอ้เขื่อนเขื่อนบ่นี่ปลานิลเขื่อนบ่นี่ <laughs> ปลานิลเขื่อนบ่นี่เขื่อนลำนางรองบ่อ่ะไปเบิ่งถนน ไปเบิ่งถนนไปเบิ่งถนนไปไปทุกคนไปบรรยากาศนี่แหละครับบรรยากาศในอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ไปเบิ่งถนนก็คือทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นี่คือจังฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ทุกคนท้องฟ้าก็พู้นน่ะเบิ่งว่าแจ้งอยู่แต่ว่ามันก็มีขี้ฝ้าเออเห็นบ่บรรยากาศมื้อนี้เพจถนนไทยแลนด์ว่าจะไปหาถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศเทิงท้องถนนอยู่แถวอ่าอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีแถวนั้นบ่รู้ว่าสิได้ไปบ่บ่เบิ่งสถานการณ์แล้วฝนมันคือสิตกหั้นนะคือฝนมันสิตก โอ้นกหลายนกหลายนกอีนางแอ่น <laughs> นกนกหลายนกหลายอ่าหันไปเบิ่งทางนี้ทางนี้ก็มุ่งหน้าไปพู้นละทุกคนเขาช่องตะโก ด้านซ้ายมือก็เขื่อนลำนางรองอะนะอ้าวอยู่หม้องใดล่ะรถบรรทุกก็จอดพักรถอ่าขอบคุณผู้สนับสนุนเพจทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางด้วยความระมัดระวังขับขี่รถปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเพจถนนไทยแลนด์จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆบรรยากาศทั้งบ้านเฮาและก็ถนนทั่วไปจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆทุกคนคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ